มิจฉาทิฏฐิที่โสดาบันต้องละได้ในข้อที่2คือกรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลไม่ได้เกิดจากผู้อื่นข้อแรกไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลข้อที่2ต่อมาข้อสไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น4ไม่ได้เกิดมาเองลอยๆดังนั้นโยมจะเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยโยมต้องเข้าใจปฏิจจสมบาทเข้าใจการทํางานของขันธ์หา เนี่ยเข้าใจเรื่องแสงกับฉาเข้าใจเรื่องเมล็ดพืชกับผืนนานะเข้าใจเรื่องภพกับชาติเกิดมายังไงนะภพคือการที่จิตไปตั้งในอารมณ์นั้นๆัภพไม่ได้หมายถึงแค่ร่างกายแตกทําลายแล้วไปได้กายใหม่ไม่ใช่แค่นั้นถูกอยู่แต่ถูกไม่หมดนะภพจะหมายถึงทุกครั้งทุกขณะที่จิตไปคิดไปนึกไปตั้งในอารมณ์ใดก็ตามนั้นคือภพคือที่ตั้งของจิต และถ้าจิตเพลินกับอารมณ์นั้นนั่นคือชาติและเมื่ออารมณ์นั้นดับเรียกว่าชลามรณะนะชลานี้ด้วยมรณะนี้ด้วยมีเพราะอะไรเพราะชาติถูกต้องไหมดังนั้นพระตถาคตศาสดาเราเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรแก้ปัญหาชาติชลามรณะ ถ้าธรรมชาติสามอย่างนียไม่มีอยู่ในโลกไม่มีความจําเป็นที่ตถาคตอรหันตสัสม,มาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลกเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ให้เข้าใจเรามาสู่พุทธศาสนาศาสนาศาสนีศาสนาคําสอนของตถาคตเนี่ยมาเพื่อรู้อะไรเพื่อรู้ตรงนี้นะอย่าเอาแต่เรื่องทําบุญสุนทานอะไรในได้แค่นี้ไม่พอนะ,อะไม่พอยมต้องรู้ลึก จะได้คุ้มค่านะต่อการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนะดังนั้นพอโยมรู้ตรงนี้เนี่ยทำให้โยมเข้าใจนะทำให้เข้าใจว่าธรรมชาติเหล่านี้มันเป็นท่าตามธรรมชาติอาศัยการเกิดขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ของใครจะ,จะว่ามีจริงก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ ระวังดีๆนะทิฏฐิมันจะเหวี่ยงไปทางไม่มีเลยผิดอีกนะมีเที่ยงแท้ถาวรผิดอัตติตานัติตานะอัตติตาคิดว่ามีถาวรนะนัติตานะคิดว่าขาดศูนไม่มีอะไรเลยนะทิฏฐินี้มีในพวกศาสดาหลายเหล่า ในพระสูตรที่ตรัสกับพระเจ้าชาติศัตรูที่พระเจ้าชาติศัตรูไปถามทิฏฐิของสมณพราหมณ์แต่ละเหล่าแล้วมาเทียบกับของพระเจ้ามาแล้วของพระเจ้าเรามีประโยชน์อะไรนะมาอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยประโยชน์อะไรที่เห็นได้ในปัจจุบันนะ,ะเมื่อสองสมณก่อนเล่าให้ฟังนะดังนั้นคนที่ถามพระศาสดาว่าภัษาเป็นของใคร สุขเป็นของใครอาตมาถามคนทั่วไปหรือยมไปถามคนทั่วไปออกไปเนะี่ยสุขเป็นของใครก็ของฉันสิทุกเป็นของใครของฉันเนี่ยเธอไม่เคยทุกหรือไงอืมใช่ไหมทุกของเธอไม่ล่ะอืมเนี่ยสัตว์ทั้งหลายจะคิดว่าสุขฉันทุกฉันใช่ไหมเนี่ยสําคัญผิดหมดเลยนะหรือความเห็นเยอะไหมเยอะอืม แขนก็ของเราขาก็ของเรานะ,ะตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราหมดเลยแต่พู้เจ้ากำลังบอกว่าไม่ใช่ของเธอโอ้งานใหญ่ไหมงานใหญ่แต่ถ้าโยมไม่เข้าใจปฏิจจารสมาบาทโยมก็จะมองไม่ออกนะแต่ถ้าเข้าใจปฏิจจารสมาบาทกลับมาดูพระสูตรนี้พู้เจ้าพูดถูกแล้ว ไม่แรงเกินไปไม่งั้นเราอยู่ๆเนี่ยมารู้พระสูตรนี้โอ้โหผู้เจ้าพูดแรงะตาไม่ใช่ของเธอเธอจองละมันเสียนะหูไม่ใช่ของเธอจมูกไม่ใช่ของเธอโอ้โหแรงนะใหม่ๆเจอพระสูตรนี้โอ้โหไม่ไหวมั้งเนี่ยทำตามผู้เจ้าไปเนี่ยนะบางทีเราไปอ่านพระสูตรที่ลึกๆนะเราเราทอนะใช่ไหมอ่าเนี่ยพวกโยมจะบางทีหยิบมาปึ้งเนี่ยเจอนะพระสูตรโอ ح, ้โหทอไม่ใช่นะอย่าพึ่งทอ ค่อยๆทําความเข้าใจแล้วพอเข้าใจได้เนี่ยโอ้เข้าใจเลยนะอ่ามันไม่ใช่ของเราจริงแต่เวลาไม่ใช่ของเราเนี่ยโยมแค่เปลี่ยนทิฏฐิทิฏฐิคือความเห็นได้โสดาบันนะแต่โยมยังปล่อยไม่ได้ยังปล่อยตาไม่ได้หูไม่ได้จมูกไม่ได้ยังปล่อยธรรม,มารมใจไม่ได้อันนี้ธรรมดาอย่าไปตําหนิตัวเองแต่เปลี่ยนทิฏฐิได้คือความเห็น โสดาบันจึงเรียกว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิแค่นั้นเข้าใจไหมอ่าสมบูรณ์ด้วยทิฏฐิชื่อของโสดาบันเนี่ยดูนะมีกี่ชื่อนะสมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเท่านั้นนะมีเป็นสิบชื่อนะดังนั้นโสดาบันเปลี่ยนความเห็นได้คนถามพระเจ้า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของใครครูเจ้าบอกไม่มีของใครนะถามผิดต้องถามว่าเกิดมาจากอะไรก็ต้องตอบว่าเกิดมาจากนามรูปมันต้องมีตัวธาตุตายมก็เอามาจากดินนั่นแหละใช่ไหมเวลาอยู่ในท้องแม่น่แม่ก็กินผลลหมากลากไม้ไปผลไม้ก็มาจากดินใช่ไหม มันก็ดูดแล่ธาตุไปมันก็เอาดินน้ำไฟลมมาหมุนเวียนนะสัตว์ในคันก็งอกเป็นตาหูจมูกลิ้นแขนขางอกงอกมามาจากดินน้ำไฟลมไะใช่นะต้องมีตัวธาตุก่อนอายตนะจึงมีได้นะนี่คือคำถามที่ถูกต้องนั้นถามว่าอายนะเป็นของใครไม่มีของใครอืม เพราะอายตนะไม่ใช่ของใครภัสสะคืออายณะภายในยกับน,นอกกระทบการวิญญาณมารู้เป็นของใครไหมไม่มีอีกผัสสะเป็นของใครผู้เจ้าบอกเธอถามผิดต้องถามว่าผัสสะเกิดจากอะไรคำตอบที่ถูกต้องคือเพราะมีสลายจตนะเป็นปัจจัยจึงมีภาาัสสะเพราะมีอายจตนะผัสสะจึงมีอย่างนี้ต่างหากนะ แล้วเวลาผัสสะกระทบแล้วเนี่ยเกิดอะไรเคยสังเกตไหมเวทนาเนะวเวทนาคืออะไรสุขทุกข์เฉยๆใครสามารถบัญญัติความสุขทุกข์โดยไม่มีอายตนะได้ไหมในโลกนี้ไม่มีทางเลยเรื่องที่โยมคุยกันสุขทุกข์ในโลกเนี่ยผ่านอายตนะทั้งสิ้นเคยสรุปบ้างไหมเห็นไหม เราไม่เคยสรุปจริงนะแต่ผู้เจ้าเนี่ยสรุปเรื่องธรรมชาติพวกเนี้ยฟังแล้วเหมือนกำปั้นทุบดินเหมือนง่ายๆแต่คิดเองคิดคนแรกออกมาคิดไม่ออกไม่มีทางเลยแต่ฟังเขาแล้วดูมันหมูอ่าดูเฮ้ยมันก็ธรรมดาคิดเองคิดไม่ออกหรอกนะเพระพระผูเจ้ายืนยันเลยว่าความรู้เนี่ยมีจากท่านคนแรกนะอ่าดังนั้นพระุทธเจ้าเนี่ย สรุปตรงนี้มาให้พวกเราเนี่ยเพื่อเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของใครเป็นธาตุตามธรรมชาติอืมนะผู้เจ้าจึงบอกว่าสมณพรามณ์เหล่าใดในโลกใครก็ตามในโลกจะบัญญัติเวทนาโดยเว้นจากผัสสายัตนะทั้งหลาย6ประการเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมเป็นไปไม่ได้เลยอืมตอนเรามาฟังก็อืมจริง นะเป็นไปไม่ได้นะพระเจ้าก็ไล่ลำดับมาอีกเวทนาเป็นของใครเขาก็ถามแล้วตัณหาเป็นของใครความอยากเป็นของใครนะเราอยากกินข้าวฉันหิวฉันอยากกินความอยากเป็นของฉันเนี่ยฉันกำลังอยากกินอยู่เนี่ยเอออยากฟังเพลงแล้วอยากดูหนังละอเคเออเราอยากนะแต่จริงความอยากเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็จะดับไป เองตามเหตุปัจจัยของมันไม่มีอะไรแต่นั้นตัณหาความอยากก็ไม่ใช่ของไกลเหมือนกันเห็นนะไม่ใช่ของไกลคําถามที่ถูกคือต้องถามว่าตัณหาเกิดจากอะไระพระองค์ก็บอกเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเห็นนะยมร่มเห็นธรรมชาติที่มันอาศัยกันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมซึ่งมันไม่ใช่ของไกล ผัสสะอาศัยสลายจตนะเวทนาอาศัยผัสสะตัณหาอาศัยเวทนานธรรมชาตินี้อาศัยการเกิดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จึงมีอายตนะมีผัสสะก็มีใช่ไหมผัสสะมีโดยไม่มีอายตนะได้ไหมไม่ได้แล้วผัสสะเกิดก่อนอายนะได้ไหม ม่ได้ต้องมีอายนะก่อนจริงไหมนั้นอายนะต้องมาก่อนภาษาจึงมีใช่ไหมอายตนะพระองค์จึงเรียกธรรมอันเป็นเหตุภาษาจึงเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเพราะองค์แสดงธรรมที่ประกอบด้วยเหตุและผลนะเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุนะแสดงธรรมอันประกอบด้วยเหตุทุกอย่างมาจากเหตุหมดมีเหตุมีเหตุมีเหตุ เห็นไหโสราบันเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเริ่มเข้าใจไหมย้อกลับไปอ่านโสราบันเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุถ้าเราไม่รู้ปฏิจจะอะไรนออันนี้ใช่ไหมอะไรคือธรรมเป็นเหตุอะไรคือธรรมเกิดมาแต่เหตุเนี่ยตัวเนี้นะยนะสลายยตนะเป็นเหตุ เกิดภาษาภาษาเป็นเหตุเกิดเวทนาเวทนาเวลาเกิดมาแล้วสุขทุกเกิดแล้วเราไม่ทิ้งไม่รีบละเพลิดเพลินต่อเวทนาอะไรเกิดตัณหาเกิดนะภาษาหูกระทบเสียงฟังเพลงเพาะๆนะเกิดพอใจอยากฟังต่อไหมอยาก ตัณหาเนี่ยตัณหาเกิดละเพราะพอใจพอใจเพราะผัสสะเห็นนะธรรมชาตินี้ม,ธรรม,มีธรรมชาตินี้จะมีธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จะมีเห็นนะเนี่ยยมมองได้อย่างนี้นี่โสดาบันโสดาบันเห็นตรงนี้นะเห็นธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุธรรมอันเป็นเหตุธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเรียกว่าอะไร อิทัพปัจจยตาชื่อดูยากแต่พออธิบายเข้าใจแล้วอยอมอ๋อหมูหมูหมนะิ่่มหมูละนะตอนนี้อิทัพปัจจยตาคือทำอันเป็นเหตุและทำที่เกิดมาแต่เหตุที่มันอาศัยกันเกิดไปเรื่อยๆนะสลายตนะเกิดผัสสะเพลินในผัสสะ เป็นผู้มีภาษาะประเ์โตภาษาบังหน้าสําคัญผิดในภาษาเวทนาก็เกิดเกิดเวทนาเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญมาหมกในเวทนาสุขเวทนาก็ดีทุกเวทนาก็ดีอุเบกขาเวทนาก็ดีก็เกิดตัณหาต่อมาธรรมาชาติที่อาศัยการเกิดไปอย่างนี้เรียกอะไรปฏิจจสมุปบาทนะธรรมาชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นก็อาศัยอิทัปปัจจยตาเนี่ยเรียงร้อยต่อกัน ต่อกัรน,นะไปเรื่อยๆงั้นเมื่อภาษานะเกิดเวทนาเวทนาเป็นที่ตั้งวิญญาณใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมเวทนาเป็นที่ตั้งวิญญาณนะที่ตั้งก็คือผืนนาใช่ไหมผืนนาคือกรรมใช่ไหมเวทนาเป็นกรรมไหรูปเป็นกรรมไหสัญญาสังขารเป็นกรรมหมดเลย เป็นภพด้วยไหมเป็นเพราะมันเป็นผืนนาเป็นที่วิญญาณไปตั้งเห็นไหมนะพระเจ้าบอกภาษาเป็นเหตุให้เกิดกรรมถูกไหมถูกภาษาเป็นเหตุให้เกิดขันสี่รับรู้ขันสีนี้ขึ้นมาเพราะจิตเป็นธาตุรู้ไปตั้งก็รู้ขึ้นมาเกิดกิริยาที่รู้แจ้งเหมือนแสงกระจากรอยแดดเกิดขึ้นในขันแต่ละขันกิริยาที่รู้แจ้งมีขึ้นเห็นนะเชื่อมโยงกันหมดเห็นนะอ่า นั้นภาษาเป็นเหตุให้เกิดกรรมภาษาเป็นเหตุให้เกิดเวทนาภาษาก็เป็นเหตุให้เกิดกรรมนะแต่นั้นกรรมเกิดจากใครบันดาลเป็นไปได้ไหมไม่ได้เพราะเราก็ยังไม่มีเลยใช่ไหมตาหูก็ไม่ใช่เราเป็นท่าตามธรรมาชาตินะเนี่ยทิฏฐิว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลต้องเข้าใจปฏิจจะอ,อ,อย่างลึกนะอ่าอย่างลึกนะเอกพีชีก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะต้องมาไข้ควรอิทัปปัจตาไข้ควรปฏิจจะใช่ไหมอ่าจนเข้าใจแล้วนํามาใช้ได้ว่าอ๋อกรรมเป็นอย่างนี้ผืนนาเป็นอย่างนี้มเมล็ดพืชอย่างนี้ผืนนาเป็นภพมเมล็ดพืชเป็นวิญญาณนะแสงกับฉากเป็นอย่างนี้เข้าใจแน่นพวกนี้เชื่อมโยงกันได้หมด วิเคราะห์เรื่องกรรมได้นะพอวิเคราะห์เรื่องกรรมได้ศีลปตาปลามาสหมดไปเลยหมดไปนะงนั้นความคิดขณะที่ทุกคนกําลังคิดกันอยู่เนี่ยนั่งคิดไปนั่นโน่นนี่กําลังสร้างกรรมไหมสร้างกรรมกําลังสร้างภพใช่ไหมทุกคนกําลังสร้างกรรมยมช่วยดึงความคิดคขง,ขงข้างออกมาหน่อยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมทำได้ไหม ไม่ได้นะดังนั้นคนอื่นจะมาแก้กรรมให้เราได้ไหมไม่ได้ถ้าเราถ้าเข้าใจกรรมอย่างถูกต้องเนี่ยนะการแก้กรรมโดยบุคคลอื่นพิธีกรรมอื่นอะไรเนะี่ยไม่มีทางเลยจ้ะเพราะเขาไม่เข้าใจกรรมอย่างถูกต้องดังนั้นคนที่กําลังทําพิธีแก้กรรมโดยที่ไม่ใช่อริยมรรคมีองค์แปดโยามาเริ่มเข้าใจว่าเขากําลังมีมิจฉาทิฏฐินะ เราจะชัดเลยดังนั้นการที่เรารู้อิทับปัจจะยตาปฏิจัสูบาทเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหมันทําให้เราฉลาดขึ้นเยอะฉลาดในการใช้ชีวิตบนโลกนั้นธรรมะเอาไปใช้กับโลกได้ธรรมะกับโลกไม่ห่างกันติดกันเลยเนะนี่ยนะการเรียนรู้ธรรมะมาเรียนรู้เรื่องโลกนี่แหละตามที่เป็นจริงเราจะฉลาดเราจะไม่ไปเสียเวลาเปลืองเงินทอง นะกับเรื่องพวกนี้นะเราเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้คือศิลประตะปรามาณความรูปคลำในสินพรตสินพรตคือข้อประพฤติกายกับวาจาอันเป็นไปตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นพระพุทธเจ้าปฏิเสธแต่สมณพราหมณ์เหล่าอื่นบอกใช่นะคนเหล่านั้นกำลังเดินไปตามความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นอืม แต่ใช้ชื่อความเป็นพุทธใช้ชื่อว่าพุทธเราเริ่มแยกแยะและพุทธกับไม่พุทธเนี่ยนะพุทธะคาสอนพระพุทธเจ้ากับไม่ใช่เนี่ยแยกออกละแล้วเราก็จะไม่ไปหลงแก้กรรมแบบนั้นอ่านะนมิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรมสี่อย่างเนี่ยสำคัญเป็นประโยชน์มากกรรมจึงไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล เวทนาสัญญาสังขารเกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่ได้เราบันดาลให้คนนี้คิดแบบนี้ไม่ได้เขาต้องสร้างเองบันดาลให้คนนี้ละความคิดแบบนี้ไม่ได้บอกเธอหยุดคิดอกุศลนะไม่หยุดเพราะเขาต้องละเองใช่ไหมเราไปช่วยละอกุศลแทนเขาไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยกรรมสุขทุก ไม่ใช่ของเราและขันห้าที่เราคลองอยู่นี้ใครมาคลองนะราทะเลยถามพระศาสดาว่าผู้ยึดติดนะ่ะคือใครใครคือผู้ยึดติดสัตว์คืออะไรสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดสัตตะสัตตาสัตโตหรือสัตตานังนะสัตตานังเข้ามายึดติดขันห้า ราธาถามว่าคำว่าสัตว์ประสัตว์ตวตวมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระศาสดาบอกราทาฉันทะราคะนันทิตันหาอันใดฉันทะคือความพอใจราคะคือความกำหนัดนันทีคือความเพลินตัณหาคือความอยากอันใดที่มีอยู่ในรูปมีอยู่ในเวทนา มีอยู่ในสัญญาสังขารวิญญาณการติดแล้วข้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์นะพวกเราทุกคนถูกเรียกว่าสัตว์ถูกต้องไหมผู้เจ้าก็บอกพระองค์ก็เป็นสัตว์เหมือนกันนะที่ตัวพระองค์และพวกเราทั้งหลายต้องเที่ยวต้องท่องเที่ททททยวไปแล้วในสังสารวัตตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้เพราะความที่เราไม่รู้อริสัตท,ทั้งส ัน,นั้นพระอ,องค์ก็คือผู้ยึดต,ติดนะคนหนึ่งน,นี่ในเมื่อทุกคนเนี่ยก็ถูกเรียกว่าผู้ยึดต,ติดคือสัตว์แสดงว่าทุกคนกำลังมายึดต,ติดขันห้าใช่ไหมถูกต้องไหมก็แสดงว่าทุกคนไม่ใช่ขันห้าถูกต้องไหมทุกคนไม่ใช่ขันห้า แต่กําลังมายึดติดขันห้าใช่ไหมขันห้าเป็นของเกิดดับใช่ไหมถูกเรียกว่าสังคตธรรมเรียกด้วยคําเดียวว่าสังคตธรรมธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้ใช่ไหมคุณสมบัติคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะเงินปรากฏใช่ไหมทุกคนเข้ามายึดขันห้ายึดสังคตธรรมนะแสดงว่าทุกคนไม่ใช่สังคตธรรมใช่ไหม ทุกคนไม่ใช่ขันห้าใช่ไหมระบบของการเกิดตายมีแค่ขันห้าเบ้นจากขันห้าแล้วไม่ใช่ระบบเกิดตายคืออสังค,างคตาก็แสดงว่าทุกคนมีส่วนของความเป็นอมตะอยู่แล้วเข้าใจมุมนี้ไหมทุกคนมีส่วนของความเป็นอมตะอยู่แล้วแต่ไม่รู้จักตัวเอง แต่นั้นการได้นิพพานไม่ใช่ไปได้อะไรมาแต่กลับไปสู่ของเดิมพระเท่ากับว่าพระพุทธเจ้ากำลังให้เรากลับไปสู่สภาพเดิมนะแต่สภาพเดิมที่มายึดติดขันห้าเนี่ยขณะมายึดติดเนี่ยถูกเรียกว่ามีอวิชชาจึงถูกเรียกว่าสัตว์คือผู้ยึดติดเพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกอวิชชาคือความไม่รู้ในอริสสีอริสสีคือการไม่รู้ว่าขันห้าเนี่ยมัน เกิดดับไม่ใช่ตัวเราของเราเราไม่มีความรู้ตรงนี้จึงถูกเรียก่ามีอวิชชาเมื่อไม่มีความรู้ตรงนี้จึงเข้าไปยึดติดซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่ไม่ใช่ขันทาคืออสังขตะจะมีคุณสมบัติคือเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏนะไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏนะสภาพเนี้มีอยู่ในทุกคน แต่เพราะอาวิชชาห่อหุ้มอยู่ก็เลยไม่ไม่รู้จักตัวเองตอนเนี้รู้จักแต่ขันห้าและสำคัญผิดดังนั้นทุกคนคิดว่าจิตเป็นเราจิตของฉันเวทนาฉันความจำได้หมายรู้ของฉันความปรุงแต่งฉันปิญญาณของฉันนะกายของฉันทุกคนเข้าใจผิดอย่างนี้หมดเลยเป็นความเข้าใจผิดที่ต้องลื้อใหม่ถูกต้องไหมอ่า การจะลื้อใหม่อันนี้คือต้องเห็นโทษในสิ่งที่เรายึดติดอยู่ใครเห็นโทษจะถอนอุปทานได้ใครเห็นแต่รสอร่อยจะเข้าไปยึดตอนนี้เรากําลังเห็นแต่รสอร่อยดังนั้นพระศาสดาจ,จริงให้มองเห็นโทษกันได้ให้มากโทษมันคืออะไรไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนเป็นทุกข์แตกสลายไม่ใช่ตัวตนจริงเป็นอนัตตาเนี่ยนี่คือโทษของมัน เห็นไหมว่าทําไมผู้เจ้าชี้เราเห็นโทษเรื่อยๆเห็นโทษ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 เห็นเกิดดับไปทําไมเพื่อประโยชน์ตรงนี้เพื่อกลับไปสู่สภาพเดิมยมบอกว่าอันนี้ของฉันเอาของฉันแล้วทาไมร้อยปีทิ้งไปทาไมล่ะไม่เอาไปต่อใช่ไหมเอาอย่าทิ้งสิของฉันนะใช่ไหมอ่าแล้วขณะนั่งอยู่เนี่ยของฉันเอาของฉันแล้วเธอไปไหนนะไปคิดเรื่องโน้นอีกแหละอ่าดังนั้นรู้จักของฉันให้ดีว่ามีกี่ตัวจิตของฉัน กายเวทนาสัญญาสังการและของฉันตรงไหนที่เราไปกับมันตลอดเลยจิตหรือวิญญาณวิญญาณรู้ตรงไหนเรารู้ตรงนั้นอ้าวล่างกายก็ของเธอชั่วคราวนะแต่สัตว์นี้ยึดจิตตลอดเลยไม่เคยปล่อยจิตดวงนึงดับปุ๊บยึดเกาะดวงใหม่ก่อนอันดับแรกดังนั้นสัตว์ไม่ได้ยึดกายเต็มที่นะยึดจิตมากกว่า ไม่เคยปล่อยเนี่ยดังนั้นเมื่อเรารู้รู้จักความเป็นตัวเราของเราเนี่ยครบถ้วนนะอย่างเงี้ยเราเข้าใจเลยว่าชาตินี้ชาติหน้ามีแน่นอนเป็นปัจจตังเลยไม่ต้องมียานอย่างรู้ก็รู้การรู้ปฏิจจะแทงตลอดหมดเลยเข้าใจหมดเลยเร้อยยมจะเข้าใจชัดเลยว่าความเป็นเราเนี่ยมันถูกฝังอยู่ในจิตกายนอนฝันไหมฝันคิดคิดไป กายป่วยยังคิดมหคิดจิตไม่สนใจกายจะเป็นอะไรก็ตามฝนตกแดดออกก็ไม่สนใจยมจะป่วยยมจะเจ็บยมจะตายฝนก็ตกแดดก็ออกวิญญาณไม่รู้จักกายนะไม่รู้จักสัตว์เป็นผู้ยึดยึดวิญญาณยึดกายยึดสัตว์ยึดทุกอย่างสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรก็ไม่รู้นะมายึดขันท่ามันถูกบัญญัติเรียกว่า สัตตานังสัตตาสัตตาเพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นแต่นั้นบัญญัติศัพท์นี้ใช้เรียกส,สิ่งสิ่งหนึ่งที่กําลังมายึดขันห้าใช่ไหมมันไม่ใช่ขันห้าเรายึดผ้าอันนี้แสดงว่าเราไม่ใช่ผ้าผ้าไม่ใช่เราถูกต้องไหมผู้เจ้าบอกราทะความพอใจอันใดาราคะอันใดนันที่อันใดที่มีอยู่ในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณการติดแล้วคล้องแล้วมีผู้มาติดคล้องไอ ห้าธรรมชาติเนี่ยมาเพลินมาพอใจแสดงว่ามันไม่ใช่ห้าธรรมชาตินี้ทุกคนถูกเรียกว่าสัตว์ทุกคนไม่ใช่ห้าธรรมชาตินี้ทุกคนแสดงว่ามีสภาพความไม่ตายอยู่กับตัวเพียงอวิชชาเป็นเครื่องกั้นเครื่องคลุมทําอวิชชาให้หมดไป,ไไปแค่นั้นเองอวิชชาหมดคือรู้อริสสัตต์สี่เข้าใจไหมั้นมามารู้อริสัต4อวิชชาก็จะจางกลายไปเพราะความจางคลายดับ ไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณไล่ดับมาเรื่อยๆยมก็ไล่ดับตั้งแต่เรื่องเตี้ยๆก่อนก็ไดนะ้เรื่องชาติคือการที่จิตผูกกับอารมณ์จะเห็นแล้วทำไมผู้เจ้าสอนละนันทิทำไมต้องละความเพลินอย่าเพลินนะอย่าเพลิน นะโสดาบันก็ยังเพลินสกทา,าคามีก็เพลินอนาคาก็เพลินเพลินทั้งนั้นเพลินมากเพลินน้อยต่างกันโสดาบันเอกพิชีอีก100ปีเป็นพระหลานก็เกิดในกามภพละสังโยชน์ได้แค่3นะบริบูรณ์แค่สินหใช่ไหมแต่มีความเข้มข้นในสุตตะในด้านอื่นๆใช่ไหมอินทรีย์อื่นๆศรัทธาเอาย่ยอะไรเอย่ย นะแต่อย่าลืมโสดาบันละสังโยชน์ได้แค่สามกามราคะพยาบาทยังละไม่ได้แต่ภายใน100ปีต้องละได้อ่าเนี่ยวิเคราะห์ดีๆนะงั้นถ้าใครยังเสียดายเรื่องทางโลกอยู่อย่างน้อยเอาเอกพีชีไปนะเกิดอีกหนึ่งรอบนะกลับมาเกิดในมนุษย์อีกหนึ่งคราวนะไม่เกิน100ปี นโะยมได้อลาหันอันนั้นเอาไปวิเคราะห์ดีๆตัวนี้ <c oughs> ไปวิเคราะห์ดีๆต้องมีเอกวชีอยู่ในเนี้แหละนะอต้องมีเอกวชีอยู่ในนี้หรือถ้าโยมกันพลาดคือได้ให้ครบนะเอามาให้ครบเนี่ยนะอถ้าครบเนี่ยต้องได้แน่นอนนะนะเปิดอันไหนแบบผ่านผ่านผ่านทำนี้มีในตนหมดผ่านผ่านนะอ่านะนะ พยากรตัวเองได้เลยใช่ไหมดังนั้นอริบุคคลจะเริ่มรู้คติของตัวเองยมจะรู้ระหว่างวันเนี่ยยมคิดอะไรเยอะคือสร้างกรรมอะไรเยอะสร้างภพอะไรเยอะนั่นเองถูกต้องไหมดังนั้นใครที่ชอบทิมแทงกันและกันด้วยหอกปากเนี่ยเริ่มรู้คติตัวเองแล้วใช่ไหม <laughs> เริ่มละเริ่มรู้ลเะเราจะลดลดลงละนะ เราสร้างพบอันเป็นอบายให้กับตัวเองนะดังนั้นอบายไม่มีใครมอบให้นะเออทำเองเพราะนั้นไปโกรธเขาไม่ได้นะไปนรกเนี่ยไปโกรธใครไม่ได้เลยสร้างเอง,สร,ง,เองสร้างเองหมดเลยนะแล้วความที่ว่าเองตัวเองอะไรเองเนี่ยพูดภายใต้สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกันนะเพราะสัตว์ที่มีอวิชชาจะสำคัญวันเนี้ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นของเรานะพระเจ้าเป็นผู้ที่ฉลาดในการเอากิเลสมาชำระก,กิเลสอุปมาเหมือนเท้าล้างเท้าแล้วเท้าก็สะอาดได้นะนี่เป็นอย่างนี้อ